สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านอม ชาแนล วันนี้จะมาทำข้าวหนึกงา ข้าวหนึกงาสูตรโบราณ ก็มีงาขี้ม่อน นี่ป้าซื้อมานะเจ้า 40 บาท ได้ทำความสะอาดเอาเศษผงฝุ่นมันออกแล้วเนาะ แล้วก็มีเกลือ ใส่เกลือตวยนะเจ้า วันนี้ป้านอมทำสูตรโบราณแต๊ๆ เลยนะเจ้า บ่ได้ใส่กะทิ บ่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ ตรงนี้ก็เป๋นข้าวเหนียวใหม่ ป้านอมได้แช่ไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงแล้วเนาะ เดี๋ยวป้าจะเอาข้าวไปนึ่งก่อนนะเจ้า ปิดฝาไว้ เดี๋ยวมาดูกั๋นต๋อนสุกนะเจ้า ระหว่างตี้รอข้าวนึ่ง เฮาก็จะมาต๋ำงากั๋นเจ้า ตำ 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 ตำหื้อละเอียดเลยนะเจ้า แล้วก็ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาก่อนเนาะ ได้แหลกประมาณนี้นะเจ้า เดี๋ยวไปดูข้าวก่อนนะเจ้าว่าสุกหรือยัง โอ้ หอมขนาดเลยเจ้า ข้าวใหม่ ดูก่อนเนาะ สุกแล้ว เตรียมจานใบใหญ่ แล้วก็เอาข้าวใส่ลงไปเจ้า จะใจ๊ถาดใบใหญ่ก็ได้นะเจ้า แล้วแต่ความสะดวกของใผของมันเนาะ แล้วก็เอาข้าวมาแบๆ แบบนี้เจ้า แล้วก็ตักงามาโรยเลยเจ้า โรยหื้อทั่วเลยเนาะ หอมงาขนาดเลยเจ้า แล้วก็คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นเจ้า เนิกหื้อเข้ากั๋นไปเลยเจ้า บางบ้านก็จะเอาข้าวไปต๋ำกับงาในครกเลยนะเจ้า สมัยแต่ก่อนเนาะ อี่ป้ออี่แม่เปิ้นจะเอาข้าวเย็นนะเจ้า คือข้าวเหนียวตี้กิ๋นบ่หมดเนาะ วันพูกมาเจ๊าเปิ้นก็เอามาอุ่น แล้วก็ทำข้าวหนึกงาเนาะ อันนั้นก็จะเหนียวเหมาะนะเจ้า ชิมก่อน ลำขนาดเลยเจ้า ใส่กระติบน้อย แอ๊บข้าวน้อยไว้นะเจ้า ต๋อนเจ๊าๆ อากาศหนาวเย็น นั่งผิงไฟกั๋น ได้ข้าวหนึกงาคนละปั้น นั่งผิงไฟไปกิ๋นข้าวหนึกงาไป ฟินขนาดเจ้า มาเจ้า เพื่อนๆ พี่น้อง กิ๋นข้าวหนึกงาตวยกั๋นเจ้า ขอบคุณนะเจ้าตี้เข้ามาชม ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมทำคลิปต่อไปนะเจ้า สวัสดีเจ้า